บ
สวัสดีครับเราจะมา ซื้อ ของ เราจะมา ซื้อของ ที่เขามงกุฎแบบนี้นะคะ
เขาเรียกเขาวงกตลูกไม่ใช่เขามงกุฎ
ที่เขาวงกุฎครับ
ครับไปกันเลย
Let's go
ตรงนี้เป็นโซนชั้น3นะคร
ทางไหันคะ
บ ตามลูกพึกไปเลยนะครับ
Let's go
ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น3นะครับโซนชั้น3มีเครื่องปรุงอาหารเยอะแยะคุณแม่ไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องไม้กันสั่นนะคะ ภาพก็จะสั่นหน่อยนะคะ ป๊ากำลังเลือกดูขนมอยู่นะคะ ก็จะมีขนมที่ตามร้านค้าทั่วไปไม่มีนะคะ นี่ก็เจอเด็กซนนะคะ เด็กซนคนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขนมต่างๆเยอะแยะเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่งของโซนชั้น3นะคะ ชั้น3ก็จะมีพวกกาแฟขนม ต่างๆนะคะ import มาจากเมืองนอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นกันนะคะ
ขอครับ
ครับต่อไปเราจะลงไปดูกันที่ชั้น2นะคะว่าชั้น2มีอะไรบ้างตรงนี้เป็น บันไดระหว่างทางเดินนะคะ ไม่มีไม้กันสั่นภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะ ระหว่างทางเดิน อันนี้ก็จะไปชั้น2นะคะ ชั้น2ก็เป็นแหล่งรวมขนมเหมือนกัน โอ้โฮเยอะมากเลยครับ ไปแล้วครับลูกพึก เขามงกุฎเขามงกุฎอยู่นั่น นี่ขนมเยอะเลย ตรงนี้เป็นแหล่งรวมมัชเมลโล่ หลายแบบเลยนะคะ
ของปัง เอาไว้ใส่ปีโป้
ลูกเพิ่งจะกินนมแล้วนะครับ
มันมีนะมัน
<laughs> อ่ะ
ปกปกปก
ลูก ลูกดูดแล้วอะคงต้องซื้อแล้วป๊าป๊าอ่ะหยิบมา น่าเกลียดน่าเกลียด โอเค
จะโลก
อื้อหือเชื้อโรคจากตัวเองสิลูก
เฮ้ยลูกพริกทำไมทำอย่างนี้
อันนี้ปีโป้ ปลากระป๋องนึกว่าปลากระป๋อง ลูกพรุน ตรงนี้ลูกอมนะคะใครสนใจก็มาได้นะ ได้ขวดนมขวดเบ้อเร่อเลย กลับมาเป็นเบบีกินนมแล้วอีกใช่ไหม กลับมาเป็นเบบีกินขวดนมอีกนะ
มันไม่ใช่สายปีโป้
อ๋อเหรอใส่ปีโป้เหรอครับไปเดิน นี่ไงตรงนี้คือปลากระป๋อง ซอยนี้ขนมเยอะเลย
ลองกินให้ลูกกิน
อันนี้หมุนกลับมาดูโซนปลากระป๋องอีกนะคะ โอ้มีหลายรสชาติเลย ราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างกันต่อนะคะ
คือ
วิ่ง
อ่ะตามลูกพึกไปครับไหนลูกพึกพูดสิลูก
ตามขึ้นไปครับ
ไปชั้นหนึ่งนะครับ
โอเคไหม และต่อไปเป็นหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับไหนลูกพึกนำทางสิครับ
ก็
ชั้นหนึ่งมีอะไรบ้างครับ
มี ใช้ ชัวร์ครับ
ครับเดินลงไปเลยครับ
ไม่
มีของชั้นหนึ่งนะครับ เครื่องสำอางครีม
ปวดฟันเนี่ย
จริงๆวันนี้ที่มาคุณแม่จะมาซื้อยูเรียครีมนะคะ
นี่ด้วย
นี่เลยถูกกว่าในเน็ต200 บาทเลยนะคะ
สองอันเลยเหรอ
อันเดียวก็พออันเดียวก็พอใช้หลายปีเลย อันนี้เป็นพื้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
อันนี้ก็อันเดียวกันแต่ไม่ใช่ตัวปั๊ม
นม นม
ใช่ ไม่ใช่ตัวปั๊ม
1,250
ml ใช่ไหมคะ หรือว่าบาท
เอาถือต่อแล้วค่ะ
ไม่ต้องเลย อันนี้950
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ
อ่านไปดังๆ
ดัง
อาหารมาลูกพึกลูกพึกหันหน้ามาแล้วสวัสดีครับก่อน จะกลับแล้วนะครับ